ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พระเครื่องที่พุทธคุณยิงไม่เข้าฟันไม่ออก มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน พระเครื่องที่พุทธคุณยิงไม่เข้าฟันไม่ออก พระดังในอดีตที่ขึ้นชื่อลือเรื่องในพุทธคุณด้านแคล้วคลาด ยิงไม่เข้าฟันไม่ออก คงกระพันชาตรี ประเภทแรกต้องยกให้พระเครื่องตระกูลยอดขุนพล ไม่ว่าจะเป็นพระร่วงหลังรางปืน พระหูยาน พระท่ากระดาน พระพุทธชินราชใบเสมา พระมเหสวน และพระยอดขุนพลกรุต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงในเรื่องความเหนียวทั้งสิ้น สังเกตให้ดีพระตระกูลนี้จะเป็นพระประเภทเนื้อชิน ซึ่งมีความหมายถึง ชินะ หรือชนะ บวกกับการผสมแร่โลหะอันมีคุณวิเศษต่างๆ ยิ่งทำให้เป็นที่เสาะแสวงหา พระเครื่องบางประเภท ยังถูกผูกเข้ากับตำนานวีรบุรุษเช่น ความแคล้วคลาดขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ถูกพระมหาอุปราชาจ้วงฟันด้วยพระแสงของ้าว แต่ด้วยพุทธคุณขององค์พระที่ได้รับการอัญเชิญให้ประดิษฐาน บนพระมาลาทำให้เพียงถูกขอบจนเรียกพระมาลาเบี่ยงมาแต่นั้น ทำให้เกิดความเชื่อว่า เกี่ยวพันกับองค์พระประเภทยอดขุนพล เช่นพระร่วงหลังรางปืน พระหูยาน หรือพระพิจิตร ส่วนพระมาลาเบี่ยง ประดิษฐานที่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานนั้น เพราะพระพุทธรูปที่ประดิษฐานรายรอบพระมาลาเบี่ยง เป็นพระพุทธ ศิลปะเขมร แบบบายน ราวพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นพระพุทธรูปทองคำ รายล้อม 21 องค์ แบ่งเป็นพระพุทธรูปประทับยืน และพระพุทธรูปประทับนั่ง นอกจากนี้พระเครื่องที่ขึ้นชื่ออีกตระกูลหนึ่งคือ พระสมเด็จทุกวัดของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังโฆสิตาราม วัดบางขุนพรหม วัดชัยโยวรวิหาร หรือเกศชัยโย นอกจากมีพุทธคุณครอบจักรวาลในฐานะจักรพรรดิแห่งพระเครื่องแล้ว ยังได้รับการร่ำลือถึงความแคล้วคลาดปลอดภัยเช่น เรื่องของลุงพุธ อันเป็นเจ้าของพระสมเด็จองค์งามที่เดิมเป็นของคุณฉลี ยงสุนทร ปัจจุบันอยู่กับร่างใหญ่คุณชัยทัศน์เตชะไพบูลย์กล่าวกันว่าลุงพุธแกขี้เมา พกพระสมเด็จ เดินไปเดินมา คนก็จ้องจะดักตีเอาพระ แต่ไม่เคยดักตีแกได้เลย ไม่ว่าแกจะเมาขนาดไหน อีกทั้งยังมีเรื่องจริงไม่อิงนิยายที่คุณนิพนธ์พร้อมพันธ์ รอดจากการถูกรุมสกรรมตอนม็อบบุกมาได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวแขวนพระสมเด็จวัดระฆังอยู่องค์เดียว ไม่นับการยิงอดีตสสประชาประสบดี ที่แขวนพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งถูกลั่นกระสุนใส่ขณะกำลังเอี้ยวตัวเก็บพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมให้เข้าไปในอกเสื้อ พอดีทำให้กระสุนถูกที่ไม่สำคัญ พระเครื่องอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงเรื่องเหนียวได้แก่ พระ 25 พุทธศตวรรษ ทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน มีเรื่องเล่าว่าพระท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม พกติดตัวเป็นประจำทำให้รอดพ้นจากการลอบสังหารด้วยยาพิษและอาวุธต่างๆอย่างน่ามหัศจรรย์ และเป็นที่กล่าวขวัญในวงการนักเลงโดยเฉพาะเนื้อดินว่าสมัยก่อน คนจะทัดไว้กับใบหู มีนักโทษแหกเรือนจำแย่งปืนจากผู้คุมแล้วรัวยิงปรากฏว่ากระสุนไม่ระคายผิวผู้คุมดังกล่าวแม้แต่นัดเดียว เรียกว่าเป็นของดีราคาถูก ส่วนพระที่ทุกคนรู้จักกันดีในทางแคล้วคลาดได้แก่ พระของพระครูวิมลคุณากรหรือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านทำไว้แจกชาวบ้านให้อยู่รอดปลอดภัย เรียกว่าใครแขวนหลวงปู่สุขไว้ไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพาน ได้รับความนิยมทั้งสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จากปากคลองมะขามเฒ่าจนถึงกรุงเทพ เช่นเดียวกับพระเครื่ององค์สำคัญ พระวัดรังสี ปัจจุบันเป็นที่ตั้งคณะเหลืองรังสี วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพ ถึงขนาด สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงนิพนธ์ไว้ในของดีกรุงรัตนโกสินทร์ว่า ผู้ใดมีพระวัดรังสี ผู้นั้นชีวีไม่วางวาย นอกจากนี้ยังมีพระประเภทหนึ่ง สมัยก่อนเขาฝนให้วัวกิน แข่งขวิดกันเรียกว่า อีกตัวขวิดไม่เข้า ได้แก่พระผงสุพรรณกลู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีที่ได้รับการยกย่องเป็นสุดยอดพระเครื่องในชุดเบญจภาคีนั่นเอง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา